ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ มันก็เป็นการกำลังช่วยตัวเองของแม่หญิงคนหนึ่งที่เธอได้ตกลงไปในบ่อหมีขาว หรือว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้แอดเพิ่งพูดอะไรออกไปเนี่ยไม่เป็นไรลืมลืมมันไปนะครับ หรือว่าเป็นหมีขาวที่ขึ้นชื่อว่าสัตว์ซึ่งดุร้ายที่สุดบนโลกนะครับผมที่ชะตาชีวิตของเธอเนี่ยจะได้จบลงอย่างน่าทุลักทุเลขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่า คือเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์และเห็นเขาสร้างกรงเอาไว้กักขังสัตว์เนี่ย ถ้าหากเรามองเผินๆนะครับ เราก็อาจจะมองว่ากรงนั้นเนี่ยมันมีเอาไว้เพียงเพื่อ กั้นไม่ให้สัตว์มาทำร้ายเราอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่บางทีเนี่ยไอ้หน้าที่ของกรงเหล่านั้นนะครับ มันก็ยังมีหน้าที่เอาไว้เพื่อป้องกันความจัดง่าวของใครบางคนเหมือนกันนะครับ ที่ก็อยากจะพุ่งลงไปอยู่กับสัตว์ในนั้นด้วย ดังเช่นเจ็ดเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้ที่เขาลืมพกเซลล์สมองไปสวนสัตว์ด้วยที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เองแหละครับผมกับอันดับเจ็ด อยากเห็นหมี หนึ่งในสิ่งที่คนมักจะคิดกับแพนด้าเลยนะครับก็คือ น้องแพนด้าเนี่ยเขาก็จะเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็น่ากอดใช่ไหมครับก็ดูสินอกจากที่มันจะเป็นสัตว์ขาวๆดำๆปุกปุกปุยปุยแล้วแพนด้าก็มักจะทำอะไรทึ่มทึ่มหนำซ้ำมันยังเป็นสัตว์กินพืชด้วย คือมันได้วิวัฒนาการมาจนทำให้มันต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยไม้ไผ่อย่างเดียวนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้มุมมองของคนเราส่วนใหญ่ที่มีต่อแพนด้านะก็ดูค่อนข้างจะน่ารักกันไปเลยนะครับผมหากแต่เราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้บรรพบุรุษของสัตว์เหล่านี้เนี่ยมันก็ยังเป็นหมีอยู่นะแล้วเจ้าหมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่สัตว์ที่แบบคนจะสามารถไปเล่นด้วยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาเฮียซัวเถาคนหนึ่งครับที่แกได้ไปเจอมาแล้วก็ได้รับบทเรียนกันอย่างสาสมกันเลยทีเดียวที่เรื่องก็มีอยู่ว่าในปี สองพันสิบหก ยังสวนสัตว์แพนด้าแห่งหนึ่งของประเทศจีนนะครับมันก็ได้มีอาเฮียผู้หนึ่งนี่แหละแกได้ปีนลงไปในกรงแพนด้าแล้วจากนั้นก็ไปโบกไม้โบกมืออยู่กับตัวแพนด้าที่มันนอนอืดๆอยู่ตรงนั้นนะครับไปโบกทักทายกันแบบจะให้เขามาคุยอะไรกันแต่แพนด้าตอนนั้นก็คงแบบยังง่วงไงไม่ค่อยอยากจะมาคุยกับเฮียแกเท่าไหร่นะครับมันก็เลยได้นอนต่อ แต่ว่าไอเฮียแกเนี่ยก็ไม่ได้หยุดลงแค่นั้นนะครับแกก็ไปสะกิดแพนด้าถึงใกล้ๆเลยประมาณว่าจะปลุกมันมาเล่นแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรประมาณนั้นหน่อยและเราเราทั้งหลายคนที่เป็นคนขี้เซาเนี่ยก็น่าจะรู้กันใช่ไหมว่าเวลาตอนซึ่งมีใครมาปลุกขณะที่เรากำลังง่วงๆอยู่เนี่ยมันจะน่าหงุดหงิดกันขนาดไหนนะครับนั่นแหละน้องหนูแพนด้าตัวนั้นที่ชื่อว่าเหมยหลิงเนี่ยชีก็เลยได้ลุกขึ้นไปจับแข้งจับขาอาเฮียซัวเถาคนนั้นนะครับเพื่อจะมาหักทิ้งดังกิ่งไผ่กันเลย ทำให้ไอเฮียซัวเถาคนนั้นนะครับเกิดนึกขึ้นมาได้ว่า เรือหายแล้วไงแพนด้านี่มันก็มีแรงควายอะไรไม่ต่างจากหมีธรรมดาเลยเหรอเนี่ยเฮียซัวเถาคนนั้นนะครับก็เลยพยายามจะสู้ดิ้นรนเพื่อหนีออกมาให้ได้จากแพนด้าเป็นการใหญ่เลยแต่ก็โดนแพนด้าเนี่ยจับไปปลุกปล้ำกันจนเกิดจะเสียหล่อกันเลยนะครับแต่ก็โชคดีครับที่เหมือนกับว่าพอเฮียแกได้ปล้ำกับแพนด้าไปสักพักหนึ่งเนี่ยแพนด้ามันก็เหมือนจะเสียท่านะปล่อยเฮียแกหลบหนีออกมาได้นะครับผมซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วมันได้เกิดอะไรขึ้นมาทำไมอยู่ๆไอเฮียซัวเถาคนนั้นแกถึงได้ลงไปโบกไม้โบกมือกันกับแพนด้านะครับผมซึ่งเหตุผลเนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่าถ้าหากเพื่อนๆได้ยินมานะครับเพื่อนๆก็คงอยากจะถีบไอเฮียคนนั้นให้กลับยังไปอยู่ในกรงแพนด้ากันอย่างแน่นอนคือเฮียแกบอกว่าเฮียแกน่ะก็อยากจะอวดกับเพื่อนสาวที่เฮียแกได้พามาในสวนสัตว์ด้วยน่ะว่าเฮียแกเป็นคนที่กล้าหาญขนาดไหนนะครับแกก็เลยลงไปในกรงแพนด้ากันซะเลยคือแบบถ้าเฮียแกจะอวดว่ากล้าจริงเนี่ยทำไมไม่ลงไปในกรงหมีควายหมีขาวกันเลยล่ะไม่เหมือนกับไอเฮียคนต่อมานะครับที่แกไม่ได้ไปล้อเล่นกับแค่สัตว์อย่างแพนด้าละแต่แกได้ลงไปเล่นกับแมวยักษ์กันเลยนะครับกับเรื่องราวอันดับหกเมาแล้วผ่าน มีเพื่อนๆคนไหนเคยเมาแล้วทำเรื่องราวอะไรที่แบบแปลกประหลาดจนกระทั่งเมื่อเราได้ส่างเมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกขายหน้ากับตัวเองบ้างไหมครับผมถ้าใครมีเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกวีรกรรมให้แอดฟังหน่อยนะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆมีเรื่องเด็ดๆอะไรบ้างหรือเปล่าแล้วจะสู้กับเรื่องราวของอาเฮียคนนี้ได้ไหมนะครับผมนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของ แขกชาวอินเดียคนหนึ่งครับที่ตอนนั้นเนี่ยอบังแกก็ไม่ได้แค่เมาอย่างเดียวเสียด้วยนะแต่แกดันไปเมาในสวนสัตว์แห่งหนึ่งที่ได้ตั้งอยู่ในเมืองไฮเดอบารัตของอินเดียกันเลยจ้าไปเมาตรงข้างๆกับหลุมที่เขาได้เลี้ยงพญาราชสีห์เอาไว้กันด้วยซึ่งพอเฮียแกเห็นพญาราชสีห์มันอยู่ในหลุมลึกๆนะครับก็ไม่รู้ว่าเฮียแกเห็นแบบพญาราชสีห์เป็นแมวหรือเปล่าแต่เป็นแมวที่มีขนเยอะๆอะไรหน่อยไงเฮียแกก็เลยเกิดอารมณ์อยากจะกระโดดลงไปร้องเล่นแล้วก็ไปยืน shake hand กับเจ้าสิงโตเหล่านั้นนะครับนั่นแหละเมื่อคิดจบปุ๊บนะเฮียแกก็จัดแจงถลกสโรงกระโดดลงไปในบ่อน้ำที่อยู่ในบ่อสิงโตอีกทีเลยเพื่อจะว่ายน้ำไปหาเจ้าราชสีห์นะครับแล้วก็ไปยื่นมือแบบสิงโตสิงโตมา shake hand แล้วก็มาร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันหน่อยสิ ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่าพอหลังจากที่เฮียแกได้กระโดดลงไปในบ่อน้ำแตกดังตู้มนะครับไอ้คนต่างๆหรือพนักงานท่องเที่ยวที่อยู่ในอุทยานแห่งสัตว์เนี่ยก็แตกตื่นแตกตากันชัวร์แล้วแบบมีคนบ้าอะไรตกลงไปในบ่อสิงโตแล้วก็ไปยืนอยู่กับสิงโตในระยะห่างที่ไม่เกินแบบสามฟุตน่ะไปยืนยื่นมือกับสิงโตจะ shake hand ให้ด้วยนะครับผม ทำให้พนักงานของสวนสัตว์ที่ดูแลกรงสิงโตอยู่เนี่ยก็ถึงกับอยู่ไม่สุขเลยครับคือต้องไปรีบหาทางแซะตัวเฮียแกขึ้นมาจากบ่อสิงโตเลยนะซึ่งในรายนี้เนี่ยก็นับว่ายังโชคดีหน่อยนะครับที่เฮียแกเนี่ยได้กระโดดลงไปตอนที่พญาราชสีห์มันเพิ่งแบบ กินอาหารเสร็จนะครับผมเพราะแบบพอพญาราชสีห์มันอิ่มๆใช่ไหมมันก็คงแบบไม่อยากมากินเนื้อเหี่ยวๆดำๆของแขกผู้นั้นหรอกนะครับผมมันก็เลยไม่สนใจยังไงล่ะไม่งั้นแล้วก็แขกผู้นั้นนี่ได้กลายเป็นแขกตี้กันแน่เลยนะครับผมอันดับห้ายื่นหนอนให้ปลาน้อยกิน คือไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆคนไหนรู้สึกแบบแอดบ้างหรือเปล่านะครับที่เราเนี่ย ก็มีความชื่นชอบในการเที่ยวอควาเรียมหรือว่าสวนน้ำมากกว่าที่มันเป็นสวนสัตว์เป็นกรงๆนะครับผมเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้สวนน้ำเนี่ยมันจะขังสัตว์อยู่ในตู้กระจกหมดไงที่มันจะปลอดภัยมากกว่าตู้แบบกรงนะครับเพราะตู้แบบกรงเนี่ยสัตว์มันยังสามารถยื่นมือออกมาได้ใช่ไหมคือบางทีเราก็เห็นคลิปแบบลิงอ่ะยื่นมือมาจกหัวผู้หญิงอะไรคว้าดึงผมเข้าไปทำร้ายมนุษย์กันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสวนน้ำเนี่ยปลามก็พุ่งมาทำอะไรเรานอกกระจกไม่ได้ใช่ไหม แต่ถึงแม้ว่าความปลอดภัยมันจะเยอะขนาดไหนก็ตามนะครับ มันก็ไม่ไหวฮะจะมีคนที่มีเซลล์สมองไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์อยู่นะครับผมที่ในตอนนั้นเนี่ยเฮียแกก็ได้เดินทางไปเที่ยวยังสวนน้ำแห่งหนึ่งณเมืองโตรอนโตนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆอะไรมันเกิดดลบันดาลใจให้เฮียแกนะครับแบบเห็นสัตว์น้ำพวกนั้นยังใกล้ชิดไม่พอกันเลยไงเฮียแกเนี่ยก็เลยได้เดินขึ้นไปยังข้างบนของตู้ปลานะครับผมคือบางทีสวนน้ำเนี่ยเขาจะใช้ประโยชน์จากตู้ปลาสองอย่างเลยนะครับก็คือข้างล่างเนี่ยเขาก็จะสร้างเป็นตู้ปลาโชว์ใช่ไหมแต่ข้างบนที่เป็นปากบ่อเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเวทีโชว์สัตว์น้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับนั่นแหละไอเฮียแกก็เดินขึ้นไปตรงปากบ่อนั้นนะครับเสร็จแล้วเฮียแกเนี่ยก็ไปถอดเสื้อโชว์หนอนชาเขียวเฮียออกมาหมดเลยครับแบบเห็นกันตุ้งมุงตุ้งมิงจิเมโจไตกันเลยหลังจากนั้นนะก็กระโดดลงไปเล่นกับหมู่ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ด้านล่างในบ่อกันนะครับผมแต่ ประเด็นมันก็คือไอ้ปลาที่มันอยู่ในตู้ปลานั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยหรือว่าปลาท่องโกธรรมดาเนี่ยแต่มันเป็นปลาฉลามเลยนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับว่าเมื่อมีคนได้เห็นแกได้กระโดดลงไปทำบ้าบอแบบนี้เนี่ยก็เกิดการแตกตื่นทั้งสวนน้ำเลยซึ่งบางคนเนี่ยก็หยิบวิดีโอกันขึ้นมาถ่ายบ้างแล้วนะครับแฮชแท็กคนยุคนี้แต่บางคนเนี่ยก็ได้ไปเรียกให้พนักงานสวนน้ำเนี่ยได้มาเอาไอ้คนบ้าคนนี้ออกจากบ่อเลยซึ่งตอนแรกนะครับที่พนักงานเขาบอกเฮ้ยลงไปทำอะไรนะออกมาออกมาสิไอเฮียที่ลงไปว่ายนะครับก็เหมือนกับจะเชื่อฟังโดยดีครับก็คือพยายามว่ายมาที่ขอบสระปีนสระน้ำขึ้นไปนะครับผมและหลังจากที่เฮียแกปีนเอาเท้าสองเท้าขึ้นมาแตะขอบสระได้เนี่ยเฮียแกก็ได้ทำท่ากระโดดตีลังกาม้วนหลังโชว์หนอนชาเขียวกลับลงไปในน้ำอีกรอบนะครับหลังจากนั้นก็พยายามว่ายน้ำหลบกับพนักงานสวนน้ำที่ได้มาต้อนแกให้ขึ้นจากสระนะอยู่เรื่อยๆเลยจนสุดท้ายนะพนักงานสวนน้ำเขาก็หมดปัญญาครับทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องโทรเรียกตำรวจจริงๆนั่นแหละ มาจับเฮียแกไปนะครับผมซึ่งเอาจริงๆพอแอดไปหาข่าวเนี่ยมาดูเนี่ยก็เหมือนกับว่าก่อนหน้าที่เฮียแกจะมาลงสวนน้ำเนี่ยเฮียแกได้ไปก่อคดีอะไรบางอย่างซึ่งทำให้ตำรวจเนี่ยต้องมาไล่จับเฮียแกไปอยู่แล้วนะครับนั่นแหละแกก็ได้ได้ลงไปในคุกกันเลยทีเดียวแต่ทีนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าถ้าหากพนักงานสวนน้ำเขาแบบเกิดจิตใจดำขึ้นมาแบบอยากอยู่ในน้ำมากใช่ไหมก็ปล่อยให้ว่ายทิ้งไปจนกระทั่งถึงเวลาให้อาหารปลาฉลามนะครับในเวลานั้นแหละหนอนชาเขียวเฮียแกคงไม่เหลือกันแน่นะครับผม อันดับสี่ กลัวดำแต่ไม่กลัวตาย คงเป็นเรื่องที่ปกติกันแล้วมั้งครับสำหรับสาวๆในเมืองไทยนะที่แบบเวลาเราจะออกแดดอะไรไปเนี่ยถ้าหากเราไม่ทาครีมกันแดดนะครับเราก็ต้องหาหมวกหรือว่าอะไรน่ะที่มาบังแดดกันกลัวแดดมันจะเผาหน้าใช่ไหมครับผมเพราะเรื่องการผิวดำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับใครบางคนก็คือจะดำไม่ได้เลย เช่นเดียวกันกับแม่สาวผู้หนึ่งละมั้งยังสวนสัตว์โตรันโตในปี สองพันสิบหก นะครับคือแบบโตรอนโตอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้เมืองนี้มันมีอะไรกันนักหนาเนี่ยที่ในวันนั้นนะครับแม่นางเนี่ยก็ได้ไปซื้อหมวกอันหนึ่งแล้วก็มาใส่เพื่อเดินเที่ยวในสวนสัตว์ครับ ฮะแต่ว่า ในขณะซึ่งตอนแม่นางกำลังเดินชมวิวอยู่ในสวนสัตว์นั่นเองนะครับมันก็ได้เกิดลมแรงขึ้นมาพัดตัวแม่นางจนกระทั่งหมวกเนี่ยปลิวลิ่วล่อนไปแล้วแล้วหมวกเนี่ยมันก็ได้ไปตกลงในกรงของสัตว์ด้วยนะครับผมแล้วไม่ใช่กรงอะไรธรรมดามันดันเป็นกรงของเสือด้วยไงซึ่งถ้าหากเป็นไอเราเราที่นั่งฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยแอดก็เชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คงจะตัดใจทิ้งจากหมวกใบนี้แล้วก็ไปซื้อหมวกใบใหม่จาก gift shop อะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับผมหรือไม่อย่างดีถ้าหวงหมวกใบนั้นหน่อยก็คงจะเอาเรื่องไปบอกกับพนักงานดูแลสวนสัตว์ได้แบบพี่ๆลงไปหยิบหมวกให้ผมให้หนูหน่อยอะไรใช่ไหมครับผมแต่ เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าชีเจ้ผู้นั้นเนี่ยแกได้ทำอะไรต่อคือชีเจ้นะครับแกก็เสียดายหมวกอย่างมากเลยแกก็เลยได้ปีนขึ้นไปบนกรงเสือนะครับข้ามรั้วไปเพื่อจะไปกระโดดหยิบหมวกของตนเองมากันเลยทีเดียว ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าไอ้แมวยักษ์ที่มันอยู่ในกรงเนี่ยพอมันเห็นว่าโอ้มีคนตกลงมามันก็นึกว่าเป็นของเล่นชิ้นใหม่หรือว่าพนักงานเอาอาหารเนี่ยมาหยอดให้มันแล้วสินั่นแหละพอมันเห็นอีเจ้คนนี้ได้ลงมาปุ๊บนะครับเสือมก็พุ่งมาอย่างเต็มที่เลยทำให้ชีเจ้ที่เพิ่งเก็บหมวกได้เนี่ยก็ถึงก็ต้องรีบขมิบก้ามดากแล้วก็ตะกุยตะกุยกรงเพื่อปีนออกไปเป็นการใหญ่เลยแล้วก็โชคดีที่ว่าชีเจ้น่ะแกดันปีนออกมาได้ทันนะครับแต่ประเด็นก็คือไอตอนที่มันได้เกิดเหตุเนี่ยมันกลับไม่มีพนักงานสวนสัตว์คนไหนอ่ะเขาได้มาสังเกตเห็นเรื่องนี้กันเลยนะครับคือว่ากันว่ากว่าที่พนักงานของสวนสัตว์เขาจะรู้เรื่องได้ว่ามีคนบ้าคนหนึ่งได้ปีนลงไปในกรงเสือเนี่ย มันก็ต้องรอตอนที่ชาวไทยมุงต่างๆเขาได้ไปถ่ายคลิปอีเหตุการณ์การน่าตื่นเต้นนี้เอาไว้อะหลังจากนั้นก็เอาคลิปไปลงเผยแพร่กันในเน็ตแล้วนะครับผมซึ่งนั่นแหละพอคลิปมันได้ลงไปในเน็ตเนี่ยมันก็เลยได้ก่อให้เกิดการล่าแม่มดกันเลยคือพยายามไปตามสืบว่าแม่นางผู้นั้นเป็นใครนะครับเนื่องจากสวนสัตว์เนี่ยเขาก็ต้องดูแลชื่อเสียงตนเองใช่ไหมครับจะปล่อยให้มันมีความไม่ปลอดภัยอะไรกันแบบนี้เดี๋ยวในอนาคตก็ไม่มีใครมาสวนสัตว์เขากันหมดสิซึ่งอันนั้นอ่ะมันก็ยังดีนะที่มันเป็นสัตว์ประเภทแบบที่มันมีกรงกั้นแต่เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าว่ามันจะมีสวนสัตว์แบบประเภทหนึ่งที่แบบ ต่อให้จ่ายตังค์ให้แอดไปเท่าไหร่นะแอดก็ยังไม่อยากจะไปนะครับผมนั่นก็คือการท่องสวนสัตว์ประเภทแบบที่ให้เราได้นั่งรถของเราเองอะหลังจากนั้นก็ไป ขับชมสวนสัตว์ในซาฟารีอะ คือเอารถอะไปขับอยู่ในบริเวณที่มีสัตว์น้อยสัตว์ป่ากำลังวิ่งกันอยู่เลยนะครับที่ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าเราอยู่ในรถแล้วเราจะปลอดภัยนะแต่แอดก็มักจะมีภาพ dark dark กับแบบเดี๋ยวสัตว์มันอาจจะพุ่งมาพังรถเราพังกระจกหลังจากนั้นก็ลากเราไปฉีกเนื้อกินข้างนอกได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแอดดูหนังสยองขวัญมากเกินไปหรือว่าทำคลิป dark dark มากไปหรือเปล่านะแต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าขนลุกขนพองแบบนั้นจริงๆนะนั่นแหละครับผมเจ้าสวนสัตว์ประเภทนี้เนี่ยเขาก็เลยมักจะมีกฎเหล็กเป็นข้อห้ามสำหรับคนที่จะไปเที่ยวเลยนะว่า ห้ามออกมาจากรถเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม หากแต่ว่า เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าในโลกเราเนี่ยมันก็มักจะมีบรรดาพวกที่ชอบลองดีนะครับหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วกันอะอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวฝรั่งเศสครอบครัวหนึ่งในปี สองพันสิบแปด นะที่ตอนนั้นเขาก็ได้ไปเที่ยวยังสวนสัตว์แห่งหนึ่งที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งก็จะมีนโยบายในการให้คนเนี่ยได้ขับรถเข้าไปในสวนซาฟารีอะไรของเขาเนี่ยแหละเพื่อไปชมสัตว์อย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับผมแต่ก็รู้สึกเหมือนจะใกล้ชิดไม่พอละมั้งเพราะพอครอบครัวไม่ได้ขับรถไปถึงกลางในสวนซาฟารีนะมันก็เปิดประตูออกมาครับเดินลงมาชมนกชมไม้กันข้างล่างเลยแล้วประเด็นก็คือเขามีลูกที่เป็นเด็กเล็กอยู่ด้วยนะซึ่งไอเด็กเล็กกับสัตว์เลี้ยงนี่แอดบอกเลยนะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบไม่ควรเอาเข้าใกล้ด้วยกันอย่างสูงคือหลายๆคนที่มีลูกแล้วเอาลูกไปเลี้ยงไว้ใกล้ๆหมาเนี่ยเราก็น่าจะรู้ดีนะว่าหมามันมักจะเห็นเด็กเป็นแบบ เหมือนของเล่นละมั้งเป็นตุ๊กตาให้เขมือบก็มักจะวิ่งเข้ามาจนกระทั่งบางทีเด็กก็โดนไปหลายรายนะครับและนั่นแหละเรื่องราวที่คล้ายๆกันมันก็ได้เกิดขึ้นเลยเพียงแค่ว่าไอสัตว์ที่มันอยู่ในสวนซาฟารีนั้นนะมันไม่ใช่หมาแต่ว่ามันเป็นเสือชีต้ากันเลยนะครับผมหรือว่าเสือที่ขึ้นชื่อว่าวิ่งเร็วที่สุดนั่นเองนั่นแหละพอเสือชีต้ามาได้เห็นคนลงมาใช่ไหมมันก็ทำนิสัยที่เสือควรทำนะครับก็คือขี้สงสัยแล้วก็จะวิ่งพุ่งเข้ามาหาคนคือชาร์จอย่างเต็มที่พร้อมที่จะบวกพ่อแม่ลูกกลุ่มนั้นแล้วนะซึ่งก็ด้วยความที่ไม่รู้ว่าตอนนั้นแมวชีต้ามันขี้สงสัยหรือว่ามันกำลังตกใจอะไรกับหลิงขาวที่มันไม่เคยเห็นอยู่ในอาณาเขตมันอยู่นะพอไม่ได้ชาร์จพุ่งมาเสร็จใช่ไหมมันก็แบบมาหยุดอยู่ข้างหน้ากลุ่มของครอบครัวนั้นน่ะประมาณว่ากล้าๆกลัวๆจะโจมตีไหมไม่โจมตีไหมทำให้พ่อแม่ลูกกลุ่มนั้นนะครับก็สามารถวิ่งกลับขึ้นรถมาได้ซึ่ง มันก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างมากเลยนะ เพราะว่าไอ้พวกพนักงานสวนสัตว์ที่เขากำลังดูกล้องเหตุการณ์อยู่เนี่ยเขาบอกว่าปกติ ถ้าชีต้ามันได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วนะมันจะกระโดดกัดคอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเรื่องราวอันดับต่อมา อยากเห็นหมีภาคสอง คืออีกหนึ่งหมีที่มันดูถึงแม้ว่าจะน่ารักแต่เอาจริงๆแล้วมันคือหมีประเภทที่โหดสลัดที่สุดในโลกของหมีทั้งปวงเลยนะครับ มันก็คือหมีขั้วโลกนั่นเองนะ เพราะถึงแม้ว่าเจ้าตัวหมีขาวเนี่ยมันจะดูเป็นหมีแบบขนปุกปุยสีขาวๆนุ่มๆน่ารักดูแบบ innocent บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าพอถึง skill ตอนที่มันจะฆ่าคนขึ้นมาแล้วก็โอ้โหเราเคยเห็นสภาพแบบหมีขาวที่มันไปกัดสัตว์จนแบบเลือดแดงฉานเนี่ยเลอะเต็มขนขาวๆของมันไหมล่ะครับ แล้วเขาก็ว่ากันว่าพอหมีขาวมันอยากจะฆ่าใครขึ้นมาแล้วนะ เราจะไม่สามารถใช้ skill อะไรที่แบบเราเรียนมาว่าพอเจอหมีให้ไปทำยังไงนะหลบให้รอดได้เลยคือถึงแม้จะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ทัน จะนอนแกล้งตายมันก็รู้นะครับ คือว่ากันว่าสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวนี่ก็คือสวดภาวนา ขอให้เราได้ขึ้นไปอยู่กับพระเจ้าแบบไม่ทรมานอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ไม่รู้นะครับว่าทำไมในตอนนั้นเองณสวนสัตว์เบอร์ลินในปี สองพันเก้า เนี่ยอยู่ๆนะครับ มันก็ได้มีแม่หญิงฝรั่งอั่งม้อคนหนึ่งนะเธอก็ได้กระโดดลงไปในบ่อเลี้ยงหมีขาวกันเลย เพื่อที่จะว่ายน้ำไปชมกับหมีขาวในระยะทางที่ใกล้ๆนะครับผมคือชินนี่ก็ไม่รู้ดูวีแบแบเยอะเกินไปหรือเปล่านะ แต่ประเด็นก็คือไอตอนที่เธอได้กระโดดลงไปเนี่ยมันก็ดันเป็นเวลาที่เหมาะเหม็งกันด้วยนะสิ เพราะว่ามันเป็นเวลาก่อนที่พนักงานของสวนสัตว์นะครับ เขาจะมาให้อาหารน้องหมีขาวกันพอดีเลย หรือว่าในวงเล็บก็คือเวลาที่น้องหมีขาวเนี่ยเขายังไม่ได้กินข้าวกันนะครับผม และนั่นแหละเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับพอไอหมีขาวพวกนั้นได้เห็นกับแม่สาวอังมอที่แบบโอ้ยตัวโตๆไขมันอุ้มๆลงมากันเลยนะครับมันก็เลยโอ้ยหิวมากเลยก็ว่ายเข้ามาทักทายกับแม่สาวคนนั้นครับโดยการงาบไปที่ทั้งไหล่แล้วก็ทั้งคอของเธอลากเธอก็จะขึ้นไปเปิบสดนะครับซึ่งมันก็คงจะเป็นเวลานั้นเองละมั้งครับผมที่แม่สาวผู้นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะสำเนียกใจขึ้นมาได้ว่าหมีขาวเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่เธอควรจะไปเล่นด้วยนะครับแม่นางก็เลยพยายามจะดิ้นออกมาจากหมีขาวเลยครับผมแต่มันก็จะเป็นการดิ้นอะไรที่ทุลักทุเลมากนะเพราะแบบหมีขาวมันก็แรงเยอะมากใช่ไหมครับผมนอกจากนั้นเองเธอก็ลงไปอยู่ในกรงที่แบบมันเป็นบ่อหลุมลึกๆกันแล้วจะปีนหนีไปทางไหนนะครับมันก็เลยได้ทำให้กลุ่มคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เรียกพนักงานไอ้ที่อยู่ในสวนสัตว์นี่แหละมาช่วยเธอกันเลยทีเดียวซึ่งวิธีการช่วยของพนักงานก็คือจะหย่อนเชือกลงไปแล้วให้เธอได้จับเชือกแบบแน่นๆนะเพื่อที่พนักงานจะได้ดึงตัวขึ้นมานะครับผมที่ตอนแรกก็เหมือนกับจะรอดแล้วคือเธอแบบโดนจับแล้วก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกใช่ไหมแต่ว่า มันดิ้นแล้วมันหนักเนี่ยเธอก็ร่วงพรวดตูมลงไปอีกรอบนะครับซึ่งเมื่อหมีขาวเห็นเธอร่วงตูมไปแล้วอาหารกลับมาแล้วอาหารกลับมาแล้วก็เลยกะจะวิ่งไปกระชากแม่นางเนี่ยลากไปกินในน้ำกันต่อนะครับคือแบบนี่นี่เราเล่าถึงหมีขาวหรือว่าเล่าถึงตัวตะกรวดมีกระชากไปกินในน้ำด้วยแต่ก็เอาเป็นว่านั่นเลยครับทั้งหมีขาวกับแม่ฝรั่งผู้นี้แล้วก็พนักงานสวนสัตว์เนี่ยก็ได้พยายามมารุมมาตุ้มยื้อยื้อแย่งกันจนกระทั่งในสุดท้ายแม่นางก็ถูกช่วยเหลือขึ้นมาได้ครับแต่ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยคือต้องส่งตัวไปรักษากันในโรงพยาบาลอยู่เกือบๆสองอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งในระหว่างที่กำลังรักษาตัวไปนะครับทั้งคุณพยาบาลแล้วก็นายแพทย์เนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้ว่าอะไรกันมันทำให้ชีเจ้ผู้นั้นเนี่ยอยากจะกระโดดลงไปเล่นในกรงหมีนะครับ นางพยาบาลเนี่ยก็เลยถามเจ้ไปว่าเจ้คะหนูถามจริงๆเถอะค่ะเอะอะอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้เนี่ยคิดจะกระโดดลงไปเล่นกับกรงหมีขาวคะเจ้นะครับก็เลยตอบมาว่าก็ก็ตั้งแต่ฉันเกิดมาน่ะฉันยังไม่เคยเห็นหมีอ่ะฉันอยากจะเห็นหมีแบบชัดๆใกล้ๆอ่ะฉันก็เลยกระโดดลงไปแค่นั้นเองไงซึ่งเมื่อนางพยาบาลได้ฟังมาแบบนี้นะครับชีแกก็แบบเหลือกตามองบอกเลยโอ้ยเจ้ถ้าเจ้จะเห็นหมีแบบนี้นะหนูสอนเคล็ดลับง่ายๆเจ้ก็ไม่ต้องอาบน้ำแค่นั้นไม่ใช่ละเจ้ลองมองมาที่หน้าหนูนี่เจ้เห็นอะไรไหมอ๋อเห็นเห็นนี่แหละนี่เขาเรียกว่าแว่นตาออฟตัสพวกคนสมัยนี้นะเล่นแต่หน้าจอมือถือหน้าจอคอมไม่รู้จักถนอมสายตาตนเองบ้างสายตามันก็เลยพร่าเบลอเร็วยังไงล่ะเจ้เนี่ยนอกจากแว่นตากรองแสงสีฟ้าแล้วนะออฟตัสก็ยังมีแว่นกันแดดอีกที่มันออกแบบเนี่ยดูสิอัปเดต in trend เหมือนกับอนิเมะเรื่องอะไรนะที่มันกำลังฮิตๆอยู่อะ Spy Family อะไรเนี่ยแหละอีเจ้นะครับก็เลยได้ตอบมาว่าอ๋ออ๋อเหรอเหรอแล้วแล้วเจ้จะไปหาซื้อได้ที่ไหนก็ลิงก์ด้านล่างไงเจ้หนูจะบอกเคล็ดลับอะไรให้ด้วยนะถ้าเจ้ไปใช้โค้ดส่วนลด FNDiary นะเจ้จะได้รับการลดราคาตั้งหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุ้มคุ้มแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนูขอให้คำแนะนำอีกอย่างนะเจ้ว่าหมีขาวเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ที่เราควรจะลงไปเล่นด้วยเด็ดขาดเลยแต่ว่ากับเรื่องต่อมานี่สิมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ให้บทเรียนกับเราเราผู้ซึ่งได้เป็นผู้ปกครองแล้วนะครับกันอย่างดีเลยนั่นก็คืออันดับหนึ่งครับผมเบบี้ทาซาน กอริลลานะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่ดูเหมือนกับว่ามันจะทึมๆซื่อๆนะครับผมแต่ถ้าหากกอริลลามันโมโหขึ้นมาแล้วก็โอ้ยมันโหดร้ายขนาดสามารถฆ่ากอริลลาพวกเดียวกันได้เลยนะคือแอดเคยเห็นคลิปเวลาที่กอริลลามันโมโหขึ้นมามันก็จะแบบร้อง แล้วก็ใช้มืออันใหญ่ๆของมันนะครับไปทุบตีทั้งเหยื่อจับขาอยู่เนี่ยเหวี่ยงแบบปลิวรอบด้านจนกระทั่งขี้แตกขี้แตนแล้วกอริลลาเนี่ยมันก็สามารถกินพวกเดียวกันเองได้ด้วยนะครับผมซึ่งแค่นั้นแหละมันก็เป็นเหตุผลที่ดีแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปเข้าใกล้กอริลลาเลยแต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้มีคนไปเข้าใกล้กับกอริลลากันอยู่ดีแล้วครับผมแล้วก็อาจจะเป็นการเข้าใกล้แบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โด่งดังมากเลยคือโด่งดังมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กันแล้วนะที่เรื่องก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นนะสวนสัตว์แห่งหนึ่งบนเกาะเชนเนลในอังกฤษนะครับมันก็ได้มีหนูน้อยคนหนึ่งอะฮะ อยู่ๆก็ได้ร่วงมับลงไปในบ่อของกอริลลาที่แบบเป็นบ่อคอนกรีตใหญ่ๆซึ่งเขาสร้างเอาไว้เก็บสัตว์อยู่ข้างล่างที่มีกอริลลาแบบอยู่หลายตัวมากเลยนะและพอเสียงน้องหนูได้ร่วงไปปักปุ๊บเนี่ยเจ้ากอริลลาต่างๆเนี่ยก็หันมาด้วยความสนใจครับว่าเอออะมีอะไรมาตกลงบนพื้นเหรอและด้วยความสนใจนั่นแหละกอริลลาก็เลยรีบพุ่งเข้ามาที่ร่างน้องหนูขนาดนั้นที่แบบได้นอนสลบอยู่เลยนะคนซึ่งได้อยู่บนหลุมกอริลลาเนี่ยก็ได้คิดไปใหญ่เลยว่าอู้ตายแล้วตายแล้วอีหนูคนนี้นี่ตายแน่เลยกอริลลาตัวใหญ่มันมาจับอีหนูเนี่ยทุบๆเวียงเวียงกันแน่ ฮ่าแต่ว่าผิดคาดนะครับคือแทนที่กอริลลาเนี่ยมันจะโจมตีเด็กเหมือนกับที่ใครหลายๆคนได้คิดเอาไว้ใช่ไหมพอกอริลลาตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหญ่ๆสุดเนี่ยได้มาถึงไอ้น้องหนูเสร็จนะครับกอริลลาเนี่ยมันก็กลับ ยืนคร่อมน้องหนูคนนั้นไว้ครับหลังจากนั้นก็เอามือแบบ จิ้มจิ้มไปน้องหนู <laughs> ลากก็ว่า กอริลลามันงงว่าไอ้ลิงขาวตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับผมหรือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัญชาตญาณอะไรของการปกป้องลูกๆที่กอริลลามันได้นึกขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนั่นแหละกอริลลาตัวนั้นก็เลยได้เอาตัวคร่อมเนี่ยอยู่บนตัวของน้องหนูเลยเพื่อที่จะป้องกันไม่เหล่ากอริลลาตัวอื่นๆนะครับได้เข้ามาใกล้น้องหนูคือแบบเขาคงกันไม่ให้กอริลลาตัวอื่นมาทำร้ายแล้วมั้งจนกระทั่งเมื่อน้องหนูคนนั้นได้สติขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ร้องแอะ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 กอริลลามันก็เลยแบบตกใจครับถอยห่างกันออกไปซึ่งนั่นแหละก็เป็นเวลาพอดีกันกับที่พนักงานของสวนสัตว์เนี่ยเขาสามารถเข้าไปในกรงกอริลลานะครับแล้วก็ช่วยน้องหนูคนนั้นขึ้นมาได้อย่างทันทีเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วว่าเอาแล้วน้องหนูคนนั้นแกได้ตกลงไปในกรงกอริลลาได้ยังไงตั้งแต่ต้นนะครับผมที่เรื่องก็มีอยู่ว่าพ่อแม่ของน้องหนูคนนั้นตอนพาแกมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยก็เหมือนกับจะปล่อยปละละเลยครับให้น้องหนูเนี่ยได้หายวับไปในสวนสัตว์และไอ้เด็กเนี่ยพอพ่อแม่หายมันก็ไม่ได้แบบรู้เรื่องรู้ราวเลยเลยก็ไปปีนเล่นกันตามรั้วกรงกอริลลาครับนั่นแหละไอ้น้องหนูก็เลยได้ร่วงปั๊บลงไปเลยนะครับผมนี่แหละมันถึงเป็นบทเรียนอย่างดีที่เตือนให้เรารู้ว่าเวลาจะพาเด็กอะไรไปเที่ยวสวนสัตว์หรือสวนสนุกนั้นเราต้องดูแลกันให้ดีๆนะครับผมถ้าหากใครยังไม่จุใจกับเรื่องราว dark ๆจังไรดังกล่าวเนี่ยแอดก็ยังมี playlist จังไรไดอารี่ให้ได้ฟังกันอีกยาวๆกันเลยนะครับผมหรือจะคลิกไปดูที่เรื่องราวอะไรต่างๆที่แอดได้แปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างก็ได้นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย